พอร้อนแล้วมันเหมือนปลานึ่งอ่ะมันถูกไอ้น้ำเนี่ยลอยขึ้นมาแต่มันไม่เหมือนตอนบ่ายโมงบ่ายสองมันร้อนมากจริงแต่มันมีลม
อืม
พี่ก็เลยชอบเล่นตอนนั้นและปัจจุบันนี้พี่ก็จะเหลืออาทิตย์ละแค่วันหนึ่ง
ค่ะ
สมัยก่อนว่างต้องตี3วัน มีแฮนดิแคป hole in one 3หน
อือหือก็
โอ้
ได้ hole in one 3ครั้งมีถ้วยเต็มบ้านไปหมดนะคะตอน
ดี อ่ะ
ค่ะ
นี้เหลือหนเดียว
แล้วเราปิดหน้ายังไงคะ
ไม่ปิด
โอ้โห
ไม่ปิดคือยังไงว่ามันแหมจริงๆต้องเอารูปมาให้ดูนะสามีจะยืนยันได้ส่วนมากก็จะแล้วไม่มีผู้หญิงเล่นผู้ชายทั้งนั้น
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็กอล์ฟเนี่ยก๊วนหนึ่งก็จะมี4คน คนหนึ่งก็คือคุณธดาสามีแล้วก็มีพี่แล้วอีก2ท่านเนี่ยก็จะเป็นผู้บริหารหรืออะไรคือเราจะได้สังคมของกอล์ฟอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะคะ4คนเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยพี่ก็จะมีหมวกแก๊ปหรือไม่อาจจะมีหมวกมีปีกนิดนึง นุ่งกระโปรงสั้น แต่สั้นก็จะมีถุงน่องสำหรับกอล์ฟมันจะหนานิดนึงแต่เป็นสีเนื้อใส่เข้าไป แล้วแว่นก็ไม่ใส่ แต่พอกลับมาปุ๊บต้องพอกหน้าต้องมาร์กหน้าต้องดูแลผิวหน้า
ทุกครั้งที่อ
ทุกครั้ง
อกรอบอะฮะ
ทุกครั้งเราจะรู้เลยกลับมาเอาอีกแล้วผิวมันจะกร้านแต่ความรักในกีฬามันก็มีมาก
โอ้โห
ต้องยอม
พี่มีความเพียรทั้งการออกกำลังแล้วก็การดูแลตัวเองด้วย
ใช่ชอบมากเลยนะคะ
แล้วกลับมามาร์กต่ออีกอืม
ค่ะแล้วก็จะถามว่าเห็นนักกอล์ฟท่านอื่นๆเนี่ยเขาจะชอบแบบทารองพื้นกันแน่นแล้วก็แบบเป็นคราบเลยผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถามว่าพี่ตั๊กทายังไงคะทาแบบปกติหรือว่าทาแน่นเหมือนเขา
ทาแน่น
ทาแน่นเหมือนกัน
แน่นคือพอเราเอากันแดดลงนะเราจะมีแป้ง two way ซึ่งเราก็จำเป็นต้องใช้ของคนอื่นด้วยซึ่ง SPF ประมาณ30พี่ก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อแล้วมันจะมีวิธีกดนะแหมเราไม่ได้เอาเราแต่งสวยเลย
ทูเวมีไหมคะ
ไม่มีการเป็นแมวเป็นอะไรไม่มีแต่งสวยเลยแล้วก็หน้าไม่มีรอยพอเดินกลับเข้ามาในล็อกเกอร์หลังจาก18หลุมอ่ะอันนี้ลองดูนะคะวิธีง่ายๆอ่ะคุณเคอาจารย์เคมาตรงนี้เร็วเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนิดหนึ่งตรงนี้ คือสมมติอันนี้เป็นแป้งที่พี่ใช้นะมันก็จะอยู่ในมันก็จะมีพัฟอย่างนี้นะคะนี่ใช้ได้เลยเวลาเราเติมระหว่างวันนะเราก็ นี่มันกดกันอย่างนี้เลยนะแล้วก็กดกดกดแต่ว่าก่อนกดนะต้องเอาทิชชู่ซับจมูกก่อน
อ
ไม่งั้นหน้ามันจะไม่สวยแล้วพี่จะไม่มีการละเลงพี่จะใช้กดเขาเรียกปะหรือโปะหรืออะไรเงี้ยเข้าไปแต่หน้าสวยเลยและเนียนและหนากดกดกดลงไปอย่างเงี้ยเซตให้มันหน้ามันอยู่ตัวเลย
ืม อืม
นะคะทำอย่างนั้นได้ต้องใช้วิธีนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าดีแล้วไม่มีการมา นักกอล์ฟบางท่านเนี่ยเขาใช้สติกเกอร์ซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เอ้ย
เหมือนกระดาษกาวตรงเนี้ย
เหมือนที่เขาเล่นไอ้นี่ป่ะคะอเมริกันฟุตบอล
เขากลัวฝ้าเขากลัวฝ้าเขาจะติดตรงนี้
อ๋อ
เขาจะแปะหรือเป็นไอ้โม่งแปะไว้เห็นแต่ลูกตาโผล่มาพี่บอกพี่ไม่ทำเพราะว่าเวลาพี่ไปเล่นกอล์ฟคนก็จะรู้ว่าเฮ้ยคุณตักมาแล้วเดี๋ยวดูสิพวกนักกอล์ฟเป็นไงหลุมแรกเดี๋ยวดูว่าตีเป็นยังไงอ่ะก็ให้เขาเห็นหน้าดีๆของเราไปเลย
อืม
ก็ hole in one
พร้อมกับวงสวิงที่สวยใช่เชิญเลยค่ะโอ้ยินดีเลย
มาด้านไหนเชิญเลยค่ะ ด้านหลังเดี๋ยวถามได้นะคะ
อยากถามพี่ตั๊กเกี่ยวกับการดูแลเส้นผมค่ะผมพี่ดำหนามากเลยทำอย่างไรบ้างค่ะ
อ้าว นะคะ
ไม่แล้วเคยป่วยด้วยนะ
คือ
ที่ป่วยที่ผมร่วงอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ดูคืออย่างนี้ ผมเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่พี่ก็ยังคิดที่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเส้นผมผลิตภัณฑ์น้องผมยาวเนี่ยก็จะรู้ว่า เมื่อช่วงที่พี่ป่วยนะไวรัสซีพี่เคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมพี่เหลือแค่นี้ ทั้งศีรษะเหลือแค่นี้แต่ไม่ใช่ตรงนี้ล้านไม่ใช่นะเพียงแต่มันกระจายไปทั่วความบางมันกระจายไปทั่วเขาเรียกหลอมแหลม
อ๋อ
มันอยู่แค่นี้พี่เนี่ยเศร้าใจมากพอรัดจุกแล้วเหลือแค่นี้เวลาพี่ไปเล่นกอล์ฟนะรัดจุกเสร็จพี่ต้องขมวดแอบเข้าไป ในหมวกแก๊ปของพี่
โถ
มันเข้าไปได้แต่หมวกแก๊ปอ่ะ คิดดูมันบางขนาดไหนใช่ไหมนี่ถามว่าด้วยต้นทุนเรามีมาดีคือพี่เนี่ยก็จะดูแลสุขภาพอะไรได้ดีแล้วพี่ก็ได้แต่เฝ้ามองมันว่า
อืม
มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมแต่ก็คิดดีว่ามันต้องเหมือนเดิมมันต้องเหมือนเดิมใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาขึ้นดีอย่างเดิม แต่ว่าสิ่งที่มันดีอยู่ตอนนี้คือพี่ไม่ทำร้ายผม พี่ไม่ย้อมผม พี่ไม่ทำสีผม
อืม
พี่เน้นตัดอย่างเดียวและก็ทรีทเมนต์ก็เดือนละหน แล้วก็ไม่มีผมงอก นานๆมันจะโผล่มานะคือผมงอกมันมียังอ่ะ
หนู หนูเข้าร้านไปเดิน
นี่จะมีข้างหลังเนี่ยจะโผล่มาอยู่เส้นหนึ่งเวลามีเนี่ยช่างผมประจำพี่คือคุณทีเนี่ยเขาบอกว่า พี่ตั๊กผมขาวมาแล้วนะมันยาวแค่นี้ตบมือดีใจกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยโผล่ไงเราก็จะมาดูอ้อโอเคแต่เขาบอกมันมีเคล็ดลับอย่างอย่าดึง
Celebrate
ดึงแล้วก็จะขึ้นกระจายให้ใช้ตัดออก
จริงเหรอพี่
จริงๆมันดึงปุ๊บมันกระจายออกมาไอ้กระจุกนั้นจะเป็น7เส้นทันที
ไม่น่าหนูอะ
เขาว่าอย่างนั้น
หนูถึงต้องไปย้อมเนี่ยค่ะ
จริงว่า ไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่มี
อ๋อออกมาพี่ทำพิธีสมโภชเลยใช่ไหมผมขาว
ผมขาวนี่สมโพธิ
แล้ว ตัดสายสะดือเอาไม่ต้องมายาวผมนี่โอ้โห
ชอบมาก จริงๆนานๆนานๆจะโผล่มาเขาบอกว่าถ้าขึ้นมันจะขึ้นตรงกลางหรือขึ้นตรงไรผมเพราะนั้นวิธีดูง่ายๆก็คือตรงไหนแล้วก็ แต่พี่ก็เคลือบผมบ้างนะ เคลือบแล้วก็เดือนหนึ่ง2 เดือนจะไปเคลือบสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ผมมันมีสุขภาพ
อาหารบำรุงผมนะคะ
แต่ไม่ใส่อะไรเลย
ทานไหมพวกสาหร่ายเห็นเขาบอกทาน
แต่พี่ชอบกินงา
อื
อาจจะเป็นไปได้พี่ชอบทานอะไรที่เกี่ยวกับงาแต่ก็ไม่ได้ว่าต้องงา1
ม
ช้อนทุกวัน
อืม
บางทีก็ทำมั่งไม่ทำมั่งแต่ส่วนมากอะไรที่ผสมงาเนี่ยพี่จะชอบ
อืมแล้วมันก็จะเป็นแคลเซียมบำรุง
หรือกรรมพันธุ์ หรือกรรมพันธุ์
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าอย่าไปทำสีมากทำสีมากนี่ก็ค่อนข้างทำร้ายผม
อืม
อ่ะเชิญเลยค่ะฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง
มีไหมจ๊ะมา
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาละค่ะ
หัวเราะมันมาก
เรื่องผิวตัวค่ะ
ผิวตัว
เพราะมันเป็นส่วนที่ส่วนใหญ่คนจะลืมใช่ไหมคะแล้ว
ใช่
ส่วนตัวพี่ตั๊กมีวิธีดูแล
อ้าวเด็กหนูมีวิธียังไงอ่ะหนูโทษหนูอายุสักเท่าไหร่22
23ค่ะ
ใกล้เคียง23อ่ะหนูทำยังไงเอาเคล็ดของตัวเองก่อน
ก็ปกติจะผิวแห้งมากค่ะก็จะมีโลชั่นอาบน้ำเสร็จก็ทาโลชั่นแล้ว
อ่ะสมมติอาบน้ำ
อืม
ก็บางทีก็ถ้าแห้งมากๆก็ใช้ oil
ก็จริงๆมันก็ถูกนะแต่สบู่ที่ใช้ก็ต้องไม่มีฟองเยอะ เขาบอกฟองเยอะมันจะมีไอ้พวกมันจะกัดอะไร
พี่
เกี่ยวกับผิว
พี่หนูนี่ต้องไปหาหมอเดี๋ยวเมาให้ฟังเรื่องผิวแห้งหนูชอบอาบน้ำอุ่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แห้ง เกา
แล้วหนูก็ชอบ
เกา
ขัดตัวเพราะว่าเราเนี่ยไปอยู่ตามกองถ่ายเราจะรู้สึกว่าเหงื่อใครมันขัดอยู่นั่นน่ะเสร็จแล้วตัวหนูขึ้นเป็นดวงอย่างเงี้ยเอ๊ะ
โอ้ ขัดมาก
มันแล้วเอ๊ะเราเป็นอะไรแล้วหนูก็เครียดมากเลยหนูไม่เคยมีไปหาหมอหมอบอกว่า สะอาดมากไปเป็นบ้า
เอาแต่นั่นจริงนะขัดมากก็ไม่ดีขัดมากก็ไม่ดี
จริงๆ ค่ะ เลยบอกว่าให้หนูเริ่มอาบน้ำอุ่นมากๆใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะให้เขาบอกว่าให้เอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสบู่ที่เป็นน้ำมันนะคะ
อืม อ๋อ
ผสมในขันสุดท้าย
sensitive แล้วก็ oil มันมีสบู่ยี่ห้อออยลิตุ้ม
อ่า อ๋ออีตุ้มนี่แหละขวดสีฟ้า
ออยลิตุ้มใครมีเอาไปได้นะเพราะสมัยก่อนพี่เคยผิวแห้งเงี้ยเขาบอกออยลิตุ้มห่อมันกล่องมันจะเก่าเก่าไปซื้อตามร้านขายยาชื่อออยลิตุ้ม
เดี๋ยวนี้ก็เป็นขวดสีฟ้าและออยอีตุ้มเนี่ยค่ะฝาขาว
เอาเหรอ
ออยอีตุ้มหมดจากเชลแน่
ผสมในขันอาบหนูไปไหน
จริงเราไปถามได้ออยลิตุ้มมีไหมเป็นเนี่ยแล้วก็ฟอกนะถ้าหนูผิวแห้งนะคะแต่จริงๆตามที่ทำมาถือว่าโอเคถูกต้องแต่โลชั่นต้องไม่ลืมเพราะอย่างลูกพี่เนี่ยไม่ทาเลยพี่แทบจะผละไปหลายรอบแล้ว
ขายดีขายดีแน่ออยอีตุ้ม นั่นน่ะสิ ไปดูซะหน่อย แต่ชื่อ
แต่ผิวดีดี
วันบอกว่าโอ้ไม่ดีอะเราไปจับสิ
อ้าว
แห้งใช่
นะคะอย่างที่พี่ตั๊กค่ะ
น้ำก็ผิวแห้งเพราะว่าต้องน้ำสำคัญมากนะคะนี่ยังเด็กอยู่นะถ้าพอถึงโตแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันสามารถ
อืม
ใช้ได้ตอนที่เราอายุมาก
อืม
นะคะ
ค่ะ
มีอีกไหม เอาหน่อยเอาหน่อย
เชิญเลยค่ะน้อง มาค่ะ ทุกคนน่ารักมากให้ความร่วมมือใส่โทนสีชมพูกันมาทั้งนั้นเลยพี่ตั๊ก
นี่น่ารักจริงๆ
ก็ปกติคนส่วนมากค่ะถ้าแบบว่าอยากให้สวยเร็วอะไรเงี้ยก็จะแบบรีบไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบทำเลเซอร์หรือว่าเข้าสปาอะไรเงี้ยพี่ตั๊กมีแบบว่าดูแลตัวเองทางด้านนั้นบ้างไหมคะ
อ๋อ พี่ยอมรับว่าพี่ทำเลเซอร์บ้าง แต่เขาร้อยไหมก็ยังไม่ได้ร้อยเลยนะเพราะว่า
จะนั่งเลยไม่กล้าเลย
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
เหมือนมีชนักติดหลัง
เป็นอะไร
ร้อยมาแล้วค่ะพี่
อ๋อเหรอเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยนะเขาว่าถ้าทำมากผิวก็จะแห้งแต่เลเซอร์เนี่ยจะช่วยประเดี๋ยวประดาวอย่างเวลาเราจะไปออกงานเราไปทำหน้ามันจะใส
อืม
ขึ้นมาทันทีแต่เวลาจะไปออกงานสมมติว่าพี่จะมาสหน้า แต่เลเซอร์ยอมรับว่าทำแต่ยังไม่ได้ดึง ยังไม่ได้ร้อยไหม แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับลิป
เหมือนศัลยกรรมอย่างนั้นไม่ทำ
นะคะ พี่ ยังไม่ได้ทำแต่ว่าเรื่องเลเซอร์พี่เห็นด้วยว่ามันช่วยเฉพาะกิจภายใน week หนึ่งเนี่ยดี นะคะ
พี่หนูอยากทราบอันนี้อยากขอถามเพิ่มเองเวลาพี่มาสก์หน้านี่ผสมเองหรือว่าใช้เป็นที่เป็นหน้ากากเจาะลูกตาแปะเลยคะ
มีทุกอย่าง มีทุกชนิด มีทุกอย่าง อย่างสมมุติว่าซิสเล่ก็ดี
อืม
นะซิสเล่เป็นมาร์คที่เป็นครีมนะคะวาลมองก็ดีนะคะพอเป็นมาร์คเนี่ยมีหมดสกินฟง
ค่ะ
Skin Food นะพอมาร์คแล้วก็เดินไปแต่เดินอยู่ในห้องนะอย่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวทุกคนจะตกใจแล้วเสร็จแล้วก็เช็ดออกหน้าก็จะดีมาร์คหน้าเนี่ยดีที่สุด
อ๋อ
นะคะสำหรับเวลาผิวเราเหนื่อยล้าหรือผิวเราโทรมๆมาเพราะว่าพี่เวลาไปเล่นกอล์ฟพี่ก็จะมาร์คหน้าประจำเราก็ดูว่าเอ้เราต้องการทรีทเมนต์หรือเราต้องการหน้าขาวหน้าใสเราก็ดูตาม
อื
สูตรที่ใช้ทุกวัน
ม
เป็นแบบทรีทเมนต์หรือคอลลาเจนหรือว่าตัวมอยเจอไรเซอร์
จริงๆมาร์คไม่ต้องทุกวัน พี่ว่าอาทิตย์ละครั้งกำลังดีนะมาร์คเป็นหน้ากากก็ดีนะคะเราก็ดูว่าอะไรที่เข้ากับหน้าเราเพราะว่าบางยี่ห้อก็อาจจะไม่เข้ากับหน้าอย่าง บางยี่ห้อที่เขาแบบเป็นน้ำอะไรนะที่เป็นโลชั่น แหมไม่พูดยี่ห้อเขา
อ๋อ
พี่ใช้ไม่ได้เลยสิวขึ้นอยู่เม็ดนึงไปลองเขาน่ะ
เหรอคะ ไม่เป็นน้ำที่มันเป็นเหมือนมันน้ำใสๆใช่ไหมคะอ๋อ
ที่ก็เป็น แบบยี่ห้อดังๆก็ตอนเนี้ยนะเราก็จำเป็นต้องทำต้องลองทุกยี่ห้อเหมือนกัน
อ่าอ่า
รู้
ใช้แล้วสิวขึ้น
สงสัย
สิวขึ้นแล้วก็เอ๊ะก็ไปเจาะสิวนี่ยังค้างอยู่อีก2 เม็ดหมอบอกคุณตั๊กไปทำอะไรมาคิดตั้งนานอ๋อเราไปลอง
อืม
เราต้องลองอ่ะเราทำอย่างเงี้ย
ก็เห็นพี่ชอบของแถมหนูเห็นน่ะในคลิป อันนี้ก็แถมมาค่ะ
แถมหมดมีเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะมีอีกไหมคะ
อยากทราบว่าตอนมื้อเย็นนะคะพี่ตั๊กทานอะไรคะแล้วทานก่อนกี่โมงคะ
เชื่อไหมว่า2 ทุ่มก็ทาน แต่ว่าเกิน2ไม่ไหวละ นะคะส่วนมากที่บ้านจะทานข้าวถ้าอยู่บ้านก็ทุ่มหนึ่งเราจะทานอาหารกันทุ่มหนึ่งแต่บางทีเราออกข้างนอกมันด้วยชีวิตประจำวันนะ2 ทุ่มพี่ทานปกติสมัยก่อนเมื่อตอนพี่อายุ20กว่าแต่งงานใหม่ๆพี่นั่งดูแล้วสามีพี่ทานแล้วพี่ก็นั่งมอง อ่ะหยิบหอยแมงภู่ซะตัว ทรมานตัวเองนะ แต่ปรากฏตอนนั้นกับตอนนี้ ตอนวันแต่งงานกับวันนี้น้ำหนักพี่เท่าเดิม
โอ้โห
สามารถทำน้ำหนักเท่าเดิมได้คือ47กิโลตอนนี้48กับ47ไม่ต่างกันวันแต่งงานพี่47กิโลแต่ตอนป่วยก็ลงมา42นะคะ
โอ้โห
ตอน53นี่คือตอนยังไม่แต่งงานตอนที่โลกกำลังสดใสอะไรก็อร่อยหมดกินน้ำอารมณ์แต่พี่ไม่ค่อยไม่ได้ดัดจริตอย่างพวกปลาร้าพี่ไม่ค่อยทาน
อืม
เพราะว่าบางทีเห็นน้องๆจกปลาร้ากันแล้วก็แบบ โอ้มันอร่อยมันอร่อยหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะแต่ถ้าพี่ทานส้มตำพี่ก็ทานส้มตำปกติ นะคะทานของเบสิกมาก
อืม
กินเพื่ออยู่แต่ไม่ได้อยู่เพื่อสรรหากินโอ้ยโรงแรมนี่อร่อยวิ่งไปเฮ้ยที่นี่อร่อยไม่ใช่เพราะเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ
อืมค่ะ มีคำถามอีกไหมคะเชิญค่ะ
ทานปกติค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็จะพึ่งพาเรื่องของอาหารเสริมวิตามินเสริม ลาเจนอะไรเพิ่มมากขึ้นค่ะพี่ตั๊กมีทานพวกวิตามินหรือว่าคอลลาเจนอะไรบ้าง
มีค่ะ คอลลาเจนเนี่ยนะพี่ตอนนี้สัก1 ปีมานี่พี่กำลัง test เรื่องคอลลาเจนเพราะพี่กำลังสงสัยว่าทำไมสาวๆปัจจุบันทานคอลลาเจนพี่ก็ไป test คอลลาเจนด้วยนะคะซึ่งเร็วๆนี้เราคงจะมีเรื่องคอลลาเจน พี่ทานวิตามินแต่ว่าพี่จะมีหมอเนี่ยเขาดูแล นะคะ Vital Life
อืม
จะเอาเลือดเราไปตรวจ
อืม
เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะเวลาเราทานวิตามินสมมุติเรามีวิตามินซี เรากิน1,000 มิลลิกรัมเราอาจจะไม่ได้ต้องการถึง1,000 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเลือดไปตรวจปุ๊บเขาจะตุ๊ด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 เลยว่า สำหรับคุณคนนี้ขาดอะไรบ้างเขาก็จะเติมให้เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้ เลือดเราดีก็ได้ทานค่ะพี่ก็ทานแต่ว่าผสมในส่วนที่มีหมดมี Q10 มีกลูต้ามีแคลเซียมมีวิตามินซีมีวิตามินอีรวมอยู่ในหนึ่งเดียว ต้องทานพอถึงวัยต้องทานอย่างน้องๆยังรุ่นๆอาจจะยังไม่จำเป็นนะคะแต่ต้องทานวิตามินซีไว้นะ
ดีดีของหนูสงสัยมันออกไปหมดเลยค่ะกินวันละ2-3 พันก็ไม่เหีลือ
น่ก็ถือว่าดีนะท็อป โอ้ใช่ไหม
โอ้
พี่ว่าเอางี้สบายสไตล์มยุราถามท็อปดีกว่าท็อปนี่เราเคยนิดนึงนะท็อปต้องบอกนิดนึงเพราะว่าพี่ก็สงสัยแล้วก็อยากจะถามว่าท็อปเปลี่ยนไปเยอะมาก
ขอบพระคุณ ใช่ค่ะก็หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเพิ่งมาเปลี่ยนตอน40รู้อย่างนี้ดูแลตัวเองตั้งแต่สาวๆก็จริงๆตั้งแต่ลดน้ำหนักทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ
ทำอะไร ตกลงเป็นพรีเซนเตอร์นั้นใช่ไหม
เป็นพรีเซนเตอร์นั้นด้วยช่วยด้วยแล้วเราก็ไปออกกำลังตอนหลังเราก็รู้สึกมันสร้างพฤติกรรมให้กับตัวเองใหม่
ถูกใช่ไหม
แล้วหนูก็มีอันนี้ไม่ได้ตอแหลตอหลดนะคะก็มีอย่างพี่มีหลายๆคนที่พอเราเออว่ะเราสังเกตดูพี่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะแล้วก็ทำจริงๆนะมีวินัยในการกินแอปเปิลหนูก็กินทุกวันแต่หนูกินแอปเปิลม้าแอปเปิลเขียวอะค่ะ
โอ้พี่ไม่ชอบแอปเปิลเขียว
อ๋อพี่แอปเปิลแดงใช่ไหมหนูก็กินอย่างเงี้ยก็พยายามดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็หน้าหนูตามพี่ไม่ทันหนูเลยพบแพทย์ร้อยไหมมาแล้ว
โอ้ ไม่น่าล่ะเอาจริงก็บอกเฮ้ยแต่ร้อยดีหมออะไรอ่ะ
จริง อันนี้ไปหมอเซ
เอ้ยจริงๆนะไม่ท็อปเนี่ยแบบบางทีพี่สงสัยเหมือนกันว่าเขาดูดีตลอดแต่ภายใต้ลึกๆนั้นพี่ว่าจิตใจก็สำคัญพี่ว่าท็อปเป็นคน
อืม
ทำบุญ
อ๋อ
แล้วก็คิดดีป่ะ
คิดดีกับพี่อะ
เป็นคนจิตใจเรื่องนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมแล้วก็นอนหลับ
ค่ะ แต่หลับไม่ค่อยได้นอนพี่มันนอนพักผ่อนน้อย
เหรอ อ๋อ
พักผ่อนน้อยแต่ว่าโดยทั่วไปก็พยายามจะดูแลอะไรให้เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกันว่ามันเขาน์ดาวน์แล้ว
เออมันใช่ใช่มันเข้าดาวแล้ว
มันมีแต่ มันก็ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาใจใส่เขามากขึ้นไปเร็วเร็ว
เออ
น่าจะนำพี่ด้วยนะเรื่องบางเรื่อง
เนี่ยว่าอยากจะถามตั้งนานแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นพี่อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
อะไรก็ตามขอให้เรามีความรู้สึกที่ดีเรื่องนี้สำคัญมากอย่างสมมุติเราทะเลาะกับแฟนเราเรารู้สึกไม่ดีเราต้องตัดให้ได้ ตัดเพื่อให้ความสดชื่นเนี่ยมันกลับนอนขึ้นมาเนี่ย
สมมติหนูตื่นมา
ไปเจอเรื่องอะไรที่แบบพี่ก็เคยเป็นนะทุกอย่างเป็นมาหมดผ่านมาหมดมันหงุดหงิดมาเลยลองวิ่งไปดูกระจกแล้วเราจะรู้ว่าหน้าเราจะแย่มากแล้ววันนั้นทั้งวันมันจะแย่มาก
อืมจริงพี่
ทำยังไงให้มันดีให้ได้ในแต่ละวันแต่ ทำยากนะแต่ทำได้
ทำได้
ทำได้นะคะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันทางฝั่งนี้มีอีกบ้างไหมคะ
อ่ะ
โต๊ะนี้เหมือนบล็อกเกอร์การเมือง
มีไหม
ดูจริงจังมากเลยอ่ะ
เออดูจริงจังดูจริงจัง
เห็นไหมคะมีคำถามไหมคะ
อ่ะถามเลย
โอ้มีโอ้ไม่วิ่งมาเสิร์ฟเลยอ่ะ
ถามเรื่องผมหน้าม้าแล้วกันเพราะว่าเป็น signature เหมือนกัน
อ่ะผมหน้า ใช่
พี่ตักตัดผมหน้าม้าเองหรือเปล่าคะ
ตัดเองอะเหรอไม่ตัดค่ะตัดไม่ได้ แต่นี่เล่าความจริงให้ฟังจริงๆผมหน้าม้าพี่ตัดยากมากเพราะเวลามันยาวเนี่ยตอนนี้มันเริ่มยาวแล้วพอตัดนิดนึงมันเด้งทันทีเพราะพี่มีขวัญอย่างนี้เมื่อกี้น้องคงเห็นแล้วว่าจริงๆพี่ก็เปิดหน้าได้เพียงแต่ว่ารู้สึกไม่มั่นใจ พี่มีช่างคนหนึ่งเขาอยู่ในรายการชิงร้อยพอออกระเห็จออกมาก็เลยไม่มีช่าง ไม่มีช่างตัดหน้าม้าให้ตอนนี้กำลังหาช่างอยู่เพราะว่าถ้าตัดไม่ดีปุ๊บมันสั้นเลย
เราก็ไปยืนตัดหน้าบริษัทสิพี่ เวลาเขาเลิกรายการเราก็ไปขออาศัยตัดหน้าม้าอย่างเดียว
จริงๆเพราะต้องตัดทุก2 อาทิตย์
อื
เนี่ยกำลังบ่นกับลูกเลยว่าทำไงหน้าม้ายาวตัดเองไม่ได้ค่ะกลัว
ม อืม
แต่เปิดหน้าแล้วสวยมากเลยนะคะ
ใช่พี่ยังคิดเหมือนหนูตอนที่พี่เอาผ้าขนหนูฟุบไปเลยอุ๊ยโอ้พี่ตั๊กสวย
เหรอ หรอ เออ เออเดี๋ยวก่อนจวนละ
หน้าเขาดี
ให้แก่กว่านี้นิดนึง
แล้วน้องตัดหน้าม้าเองป่ะคะ
นะ
ตัดร้านตลอดครับ
ตัด
ใช่ไหม
ตัดมาตั้งแต่อะไรอย่างเงี้
ร้าน
แต่
ย
น่ารักมากเลยไม่แต่ว่าเวลาคนไว้ผมหน้าม้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนทรงยากรู้สึกไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเพราะมันจะแสกไม่ของหนูหัวเถิกอ่ะคือถ้าแสกไปก็ตายเลยคือต้องหน้าม้าอย่างเดียว
มันยาวไม่ได้อะต้องตัด อ่ะ ตายเลยใช่ไหมเออพอเริ่มยาวแล้วมันโทรมโทรมก็ไม่เอาแล้วโทรมก็ไม่ทำแล้ว ก็จะใช้วิธีก็เล็มไปเรื่อยๆนะคะ
ถ้ามันเถิกเราก็เปลี่ยนจากหน้าม้าเป็นทรงบาร์โค้ดสิลูก ไปอย่างนี้นะคะมีน้องยังไม่ได้ถามเลย
มีไหมอยากถามไหม
โต๊ะหน้าเนี้ยถามไปยังจ๊ะ
อ่าไม่เข้าใจแล้วฮะเข้าใจ
นะเข้าใจแล้วเออมีไหมมีไหม
เข้าใจกันแล้วนะคะ ได้แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ความงามกันนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่ามีประสบการณ์ดีๆมาแชร์กันแล้วก็ได้อะไรจาก
แหมมีน้องเพิ่งมาโอ้เลยไม่ได้ฟังเลยนะสวัสดีค่ะนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็เล่ากันมาพอสมควร
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวไปลอกการบ้านเพื่อนเนาะเข้าไปดูในเว็บเพื่อน
เจอกัน
นะ
<laughs> นะคะอ้าวตอนนี้พี่ตั๊กเองเห็นบอกว่ามีของมาแจกน้องๆ
ใช่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราก็นานๆนะคะจะได้รวมตัวพี่อยากจะบอกว่า พี่มาแนะนำตัวนะคะน้องๆมีอะไรหรืออยากจะติชมอย่างที่บอกยังยืนยันอยู่หรือมีอะไรที่คิดว่าพี่ตั๊กอาจจะไปช่วยเหลือ ในสายงานไหนได้ยินดีนะคะเพราะว่าจากการที่เราลงมาทำตรงนี้เราได้รู้ว่าในเรื่องของเว็บไซต์นี่มีผลมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้เกรงใจสายตรงถึงพี่ได้เลยพี่ยินดีที่จะตอบ ข้อ
สงสัย
สงสัยต่างๆนะคะยินดีสำหรับทุกท่านเลยแล้ววันนี้มีกระเป๋ามาฝาก
ชาแนล
พี่ถ้าจับได้หนูขอแลกเป็น Yura นะ
นะก็ใครจับได้ก็เป็น lucky draw แล้วกันนะคะเดี๋ยวให้ท็อปอ่านนะเดี๋ยวเอากวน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 มี2รางวัลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท็อปอ่านหน่อยสิคะเป็นใครรับกันบนเวทีเลยเนาะ
เลิศอ่ะ
สำหรับผู้โชคดีของเรารางวัลแรกนะคะ
ก็เป็นที่คุณท็อปทิ้งท้ายไว้งี้ดีแล้วเพราะว่าเป็นที่ตอบคำถามอยู่ตลอดเวลาเลยว่าพี่ตั๊กใช้เองเหรอพอจากที่ประสบการณ์ที่ลงมาทำแบรนด์เพราะว่าพี่คิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเนี่ยพอเรามีธุรกิจของตัวเองเนี่ยเรารักที่จะทำอะไรแล้วพี่เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะเพราะงั้นวันหนึ่งถ้าเราจะ ทำอะไรให้สาวๆเนี่ยนะคะ ได้สวยงามในราคาที่เหมาะสมก็เลยคิดเลยว่าเราจะต้องทำแบรนด์ของเราเองนะคะให้ สาวๆภายในประเทศเราเองแล้วเร็วๆนี้เราก็จะไปประเทศข้างบ้านล่าสุดเราคุยกับมาเลเซียไปนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากน้องๆไว้นะคะยืนยันว่ามีอะไรก็ติชมนะคะบอกกันได้เลยนะคะก็พี่ตั๊กก็คงจะทำในสายงานของแบรนด์ Yura ซึ่ง Yura ก็จะมีตอนนี้เรามี4ตัวนะคะก็จะมี Super Corrective Serum นะคะ
ค่ะ
ซึ่งขายในเว็บไซต์นะคะ
เว็บไซต์ชื่อ
เว็บไซต์ yurathailand.com นะคะแล้วก็ในเว็บไซต์อีกตัวซึ่งตอนนี้ออกมาอีกตัวคือ Glutathione by Mayura ซึ่งตัวนี้หมอแพทย์เภสัชเป็นผู้ผลิตโรงงานเราได้มาตรฐาน Quality Award 3 ปีซ้อนนะคะวันหลังน้องๆไปเยี่ยมชมโรงงานได้เลยนะคะ2ตัวนี้คือกลูตาไทโอนกับเซรั่มนี่เราขายในเว็บไซต์นะคะไม่มีวางขายทั่วไปนะคะแล้วอีก2ตัวก็คือ Pinkish White 3 in 1 กับ Yura Beauty Sunscreen 3 in 1 SPF 40 PA บวกบวกบวก2อันนี้ในเว็บไซต์เราก็ขายด้วยมีเหมือนกันแต่ส่วนมากตลาดใหญ่ในช่องทางนี้เรายังอยู่ใน Modern Trade นะคะก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะคะซึ่งเร็วๆนี้เราก็ภายใต้บริษัทไทยมัลติพลายเราก็จะออกอีกหลายตัวก็จะมี
ทานได้เพราะจะมีรสชาติ
ล่าสุดเร็วๆนี้น่าจะ
อ๋อ
มันมีรสชาติเพราะคอลลาเจนจริงๆมันจะมีกลิ่นมันจะคาวตอนพี่ test พี่ก็ต้องอุดจมูกนะคะเราก็จะมีรสชาติมาให้ถูกใจ
ใช่
นะคะ
เป็นเม็ดหรือเปล่าพี่
เป็นช
อ๋อ
งแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ
อย่างนี้ก็จะดีจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าซึมซับเข้าไปได้รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องติดตามก้าวต่อๆไปในเรื่องความงามที่พี่ตั๊กจะจัดมาให้สำหรับพวกเรานะคะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าได้มาแลกเปลี่ยนกันสบายๆสไตล์มยุราจริงๆหลายๆคนคงรู้สึกว่า ได้อะไรกลับไปแล้วก็มีความสบายใจเนาะได้ฟังพี่ตั๊กพูดพี่ตั๊กคุยนะคะสิ่งหนึ่งก็คือทำให้เราทุกคนเนี่ยได้มาแชร์กันตรงนี้นะคะและแน่นอนวันนี้นะคะในฐานะตัวแทนของพี่ตั๊กเองด้วยก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยทีเดียวนะคะที่วันนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น Beauty Website Beauty Blogger ทุกๆคนนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะวันนี้ก็คิดว่าเป็นก้าวแรกของกิจกรรมดีๆกิจกรรมพิเศษแบบนี้
ดีจ้า หิวแล้วจ้าฉัน
เรียกว่าครั้งต่อไปน่าจะมีอีกแน่นอนนะคะก็น้องๆลองติดตามนะเผื่อจะมีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถทำร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่าขอบคุณน้องๆทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเชิญรับประทานอาหาร